ขับมาเดี๋ยวมาดูการใช้งานนะครับแนะนำการใช้งานนะครับ เบื้องต้นนะครับ ก่อนใช้งานตอนแรกเลยเราจะทำอะไรบ้างครับผม
คืออันดับแรกเลยเราต้องมีรีโมทก่อนตัวรีโมทตัวนี้
รีโมท รีโมทนี่คือเป็นรีโมทแบบไหนบ้างเหมือนรถทั่วไปไหม
ก็เป็นเหมือนรีโมทรถยนต์ ครับรีโมทเหมือนกุญแจมัน
อ๋อ ครับผม
คันนี้จะเป็นเหมือนกุญแจ
ไอตัวที่รับรีโมทนี่คืออยู่ตรงไหนครับ
ตัวอยู่ในกล่อง control ครับ
อ๋อในกล่องเลย
ครับ แล้วก็เปิดเบรกเกอร์ครับเปิดเบรกเกอร์ตรงนี้จะเป็นเครื่องชาร์จแบตเตอรี่ นี่เบรกเกอร์เราเปิดได้ เบรกเกอร์เราก็จะเซต ระกระแสไว้เรียบร้อยพอเปิดเบรกเกอร์เสร็จปุ๊บ เราก็จะมาเห็นระดับแบตเตอรี่ครับ
ไอ100%นี่คืออะไรครับ
คือความพร้อม
ความพร้อม
ของระดับแบตเตอรี่ คือถ้าแบตเตอรี่มันลดลงต่ำกว่า 24 โวลต์ ตอนนี้มัน20 24.9 คือมันแรงดันยังสูงอยู่
อ๋อ
ถ้ามันต่ำกว่านั้นเปอร์เซ็นต์มันก็จะลดลงเรื่อยๆครับอันนี้มันจะเป็นถ่านกี่ก้อนกี่ขีด
ครับผม
เราจะสามารถบอกได้
อืม
อันนี้ก็จะได้รู้ จริงๆผมจะติดป้ายตรงนี้ไว้แหละ แต่ว่าตรงนี้ก็จะเป็นแต
ครับ
ตรงนี้เขาเรียกว่าแตลม
ครับ
เป็นลม อันนี้เป็นแตไฟฟ้า
อืม
อันนี้ก็จะเป็น เดินหน้าถอยหลัง
ครับ
อันนี้เป็นการเร่งความเร็ว
ความเร็ว
เราเร่งยังไงก็ไม่เร่ง ถ้าเราไม่ได้เปิดรีโมทมันยังไงก็ไม่ไปครับ
ครับ
ใช่ครับ อันนี้ก็จะเป็นกดปุ่มหยุดฉุกเฉิน เกิดปัญหาเรากดจะหยุดทันทีครับ
มันจะหยุดเลย
ใช่ อันนี้พอกดหยุดปุ๊บเราต้องหมุน เพื่อให้มันคลายถึงจะวิ่งได้
อืมครับ
พอเราเริ่มวิ่งใช่ไหมครับเราก็กดตัว D ระดับก็มีอย่างนี้นะจะเล่าให้ฟังก่อนคือ A จะเป็นไฟหน้า
ครับ
B จะเป็นไฟหลัง ตัว C นี่จะเป็นแต่ที่แบบว่าสมมติเราอยากให้มันวิ่งเองแล้วก็เปิดแต่ในนี้ได้กด
อืม
B กด C ครับ แต่จะเป็นแต่ลมเนี่ยก
ครับผม อ๋อ
ดติดกดดับ
ครับ
ครับ กดติด กดอีกทีดับ
ครับ
นี่ครับจะเป็นอย่างนี้เรามาเปิดตรงนี้ก็ได้ มันก็เหมือนกันครับ
อืมได้เหมือนกัน
ใช่ครับ ทีนี้เราจะเดินหน้าใช่ไหมครับ เราก็หมุนมาเดินหน้า แล้วก็ กด D พอกด D ไฟสีแดงก็จะติดให้รู้ว่ารถพร้อมวิ่ง แล้วก็เร่งคันเร่งไปได้ครับ
อ๋อแล้วก็จะไป
อันนี้ถอยหลัง
ไว้หลังนะครับ
ครับ อันนี้เดินหน้าทางนี้ปุ๊บเดินหน้า
ทาสี <laughs> ครับ
เขากำลังเก็บสีนิดหน่อย ครับ เดี๋ยวลองดูก่อนลองดูนะครับ นี่เดินหน้าครับ
อืมเดินหน้า
ก็จะไปอย่างนี้
ครับ
แล้วก็ forward reverse ตรงนี้ได้ครับ
อ๋อก็ถอยหลัง
ใช่
อืม
ครับ กดหยุด
โอ้หยุดเลยนี่นี่ครับ
อย่าหยุดเลยครับ ใช่ ตัวนี้ข้อดีของมันจะดีตรงนี้แหละครับ ที่มันมีหยุดฉุกเฉิน
ครับผม
คือเราหยุดทางไฟฟ้า ครับ ก็จะเป็นอย่างนี้
อืมนี่ครับ
ครับ อันนี้มาดู เวลาเรารับน้ำหนักเยอะๆล้อ เดี๋ยวผมจะเดินหน้าให้ดูเดินหน้า เดินหน้าล้อนี่จะดิ้นเลยครับล้อจะวิ่ง นะครับ เผาล้อเลย
อืม
คือกำลังมันเยอะมาก
ครับ
มันจะเผาล้อ
ความแรง
เดี๋ยวให้ลองดูอีกรอบหนึ่ง ครับหนึ่งสองสาม
โอ้ดูฟรีเลยครับโอ้
ครับ ฟรี
แรงมากเลยครับท่านผู้ชมครับ
คือยังไงไปแน่นอนครับ
อืม
ยังไงไปแน่นอน
แรงเยอะ
กำลังเยอะครับ
กำลังเยอะมากเลยครับ
ใช่กำลังเยอะมาก คือรถจริงถามว่ามันฟรีไหมรถไฟจริงจริงๆมันฟรีนะครับ
ครับ
แต่ว่าเขาจะมีการโรยทราย
อ๋อ
โรยทรายที่ล้อเพื่อให้มันมีแรงเสียดทานในการจับราง
ครับ
นะครับ ตัวรถจริง แต่รถเราจะไม่มีทราย
อืม
เราจะไม่มีทราย ต่างกันนิดนึงตรงนี้แหละ ครับก็มีอยู่ประมาณนี้ครับการใช้งานครับผม
ครับ เนาะนี่นะนี่เป็นหลักการใช้งานครับเอาให้ท่านผู้ชมดูนะครับกับรถคันใหม่ป้ายแดงนะครับพบกันที่กาฬสินธุ์นะครับ
ใช่ครับ ครับป้ายแดง ใช่ครับ
ใครที่สนใจเตรียมตัวได้เลยครับผมหลังสวนคาเฟ่นะครับ คันนี้เป็นคันที่เท่าไหร่ที่3ใช่ไหมครับของที่ทำมา
คันที่ 3ครับคันที่3
คันที่3 นะครับที่ทำมาแล้วก็เดี๋ยวจะมีคันที่4ที่5ต่อไปนะครับ
ใช่ครับ ครับคันที่4ตัวนี้ทำแล้วแต่คันที่ 4ตัวนี้เป็นรถจักรไอน้ำ
อ๋อ ครับ
เป็นการจำลองเอาบรรยากาศของการใช้เมื่อสมัยครั้งแรกที่มีรถไฟ
ครับ
ครับก็เป็นรถจักรไอน้ำมีการใช้ฟืนใช้อะไรในการขับเคลื่อนแต่ของเราเป็นการจำลอง
อืม
มีไอน้ำจริงแต่ว่าการขับเคลื่อนของเราก็ยังจะเป็นไฟฟ้าอยู่
ครับ
เพราะว่าการถ้าเราจะเอาในเรื่องของการฟืนหรืออะไรมาใช้มันจะเกี่ยวความปลอดภัยครับ
ครับและคันที่4นี่คือจะไปอยู่ที่ไหนครับ
ไปอยู่ที่จังหวัดน่านครับ
อ๋อจังหวัดน่านนะครับยังไม่บอกว่าที่ไหน
ใช่ครับ ครับ
พื้นที่ตรงไหนเดี๋ยวเราติดตามชมตอนต่อไปเนาะ
ครับผม
นี่ครับวันนี้ก็นะครับใครที่สนใจขอช่องทางการติดต่ออีกรอบหนึ่งครับ
ก็ช่องทางผมครับเพจ รถไฟจิ๋ว
ครับ
นะครับแล้วก็เบอร์โทรผมคือ 0847917839 ครับ
ครับสำหรับใครที่สนใจก็ติดต่อมาได้เลยครับผมมา
ใช่ครับ
เลือกมาดูมาชมได้ครับผมอยากได้รถไฟแบบไหนก็มาคุยกันได้
ครับอันนี้ก็ไปทำการจดอนุสิทธิบัตรเรียบร้อยแล้ว
อ๋อจดเรียบร้อยแล้ว
ใช่ครับ
นะครับก็ถือว่าเป็นหนึ่งเดียวในไทยที่ผลิตเนาะ
ใช่เป็นหนึ่งเดียวในไทยที่ เป็นรถไฟไทยจิ๋ว
ครับ
แล้วสามารถลากจูงผู้โดยสารไปชมบรรยากาศต่างๆในสวนของคุณลูกค้าได้ครับ
สุดยอดแล้วครับผม
ใช่ครับ
นี่ครับ
เจอตัวนี้ก็จะเป็นตัวล่าสุดเหมือนกันก็จะเป็นตัว
ตัวล่าสุดเลย
QSY หรือว่าหัวรถจักรอุลตร้าแมน
ครับ
ที่เรา กำลังเริ่มใช้นะครับที่เมื่อ2 สัปดาห์ก่อนที่เราทำการทดสอบลากจูงตัวตู้โดยสารขึ้นดอยขุนตาล
ครับ
นะครับก็จะเป็นปกติธรรมดาทั่วไปที่เรานำเข้ารถจากต่างประเทศเราก็จะเอารถจากนี่ไปทำขบวนลากจูงขึ้นภาคเหนือ
ครับ
คือถ้ารถคันไหน วิ่งผ่านสามารถลากจูงได้ก็จะทำการเซ็นสัญญาซื้อขายกัน
ครับผม นี่ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ก็คือเหลือติดไฟติดอะไรเนาะก็
ใช่ครับเรือไฟ
ติดเสร็จเดี๋ยวจะรอทันทีเลยครับผม
ใช่ครับ
นี่ครับ
เดี๋ยวเอามาใส่ก็ติดแป๊บเดียวครับ
นี่ครับลองเปิดแต่หน่อย ก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่รับชมนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับผมสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ